Sugar, there's a reason why we lose.
เอาละครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มากลับมาอยู่กับวันพันแมนนะครับ ก็ตามปกคลิปเลยนะครับผม ก็อย่างที่ปกคลิปเนี่ยมีนะ ก็คือว่าคลิปนี้อาจจะเป็นคลิปสุดท้ายของซีรีส์วันพันแมนเซิร์ฟ574นะครับ เพราะว่า ช่วงนี้นะครับมีหลายเรื่องมากนะครับที่เข้ามาเนาะ ในชีวิตผมนี่วุ่นวายจริงๆนะครับ ก็อาจจะไม่ได้ อัดคลิปแล้วก็ลงคลิป บ่อยแล้วนะครับ อาจจะ หายไปนานเลยนะครับผมเนาะ ก็ช่วงนี้ผมก็กะว่าจะดองตั๋วดำไว้นะ ไม่รู้ว่าจะ มีคลิปสุ่มโบลอส Return หรือเปล่านะสำหรับโบลอส UR เนาะ ก็อาจจะมีนะ แต่ว่าตอนนี้ก็ช่วงนี้ ก็วุ่นวายมากนะครับ แล้วก็ผมก็ติดอีกเกมหนึ่งนะครับ นั่นก็คือ One Punch Man World นะ ทำให้ผมไม่ค่อยมีเวลานะครับ ที่จะมาเล่น One Punch Man นะ และอีกอย่างก็คือเพิ่งไปเข้าค่ายมานะครับ เข้าค่ายลูกเสือค้างคืนที่โรงเรียนนะ แล้วผมก็ไม่ได้ใช้โทรศัพท์เลยนะครับ ทำให้ผมเหมือนแบบว่า คือไม่ได้ใช้โทรศัพท์เลย คือผมเหมือนแบบว่า มันขาดตอนนะ คือตอนแรกผมกะว่าผมจะทำคลิปต่อนะ แต่มันไม่มีอะไรให้ทำแล้วนะ คือกระป๋องผมก็หมดนะครับผมเนาะ ก็เดี๋ยวฉากต่อสู้ตรงนี้เนี่ย ขอตัดไปเลยแล้วกันเนาะ เดี๋ยวให้ fast forward แค่ตรงฮีโร่จบนะ ส่วนปีศาจก็ไม่ต้อง fast forward แล้วแหละนะ ถ้าจะขนาดนี้แล้วเนาะ ส่วนฝั่งปีศาจนี่ข้ามเลยแล้วกันนะครับผมเนาะ อ่ะโอเคตัดมาแล้วนะ ก็ตัวเหลืองมี7ใบนะครับผมเนาะ อันนี้ก็สู้ไม่ไหวนะ ก็ น่าจะไม่ไหวนะคะสำหรับฮีโร่นะ ข้ามไปเลยครับ ไม่ไหวจริงๆด้วยนะ ก็จริงๆอาจจะกดมือแล้วชนะนะ แต่ผมไม่อยากกดนะ ส่วนที่ฝั่งปีศาจนี่น่าจะชนะอยู่แล้วนะ เพราะมีโซนิกนะ เอาเป็นบิสคิงครับ แล้วก็ตามด้วยโบลอสเนาะ ไป เอาดวงไปตรงกลางนะครับผม ข้ามไปเลยตรงเนี้ย ช่วงนี้ก็แสบคอด้วยนะครับผมนะก็ยังผ่านอยู่นะ โซนิกตัวเดียวนะครับ พาชนะได้นะครับผม ก็คลิปนี้นะครับ อาจจะเป็น คลิปสุดท้ายจริงๆก็ได้นะครับ แต่ผมคิดว่าน่าจะไม่สุดท้ายนะครับ เพราะว่าน่าจะมี คลิปEP ต่อไปเนี่ย น่าจะเป็นสุ่มโบลอส UR Return นะ ช่วงนี้ผมก็ดองตัวดำไว้อยู่นะ จริงๆพวกนี้ผมก็กะว่าจะทำนานแล้วแหละนะ ช่วงนี้มันวุ่นวายเหลือเกินนะครับ ชีวิตผมเนาะ ส่วนเนี่ยนะครับผมก็อย่างที่ผมบอกเลยนะ คือกระป๋อง EXP แม่งไม่พอนะครับนะ ตัวละครมันยังไม่แบบมันยังไม่ตันเลยนะ เท่าที่แบบทำได้ ส่วนตัวละครผมก็มีได้ดาร์กชายมาเนาะไม่รู้ว่าคลิปที่แล้วมีหรือเปล่าเพราะผมก็ไม่ได้เข้าไปดูคลิปผมเลยนะ แต่เอาเป็นว่านะครับ เท่าที่ผมทำได้ในตอนนี้ก็มีประมาณนี้เนาะ ก็ส่วน เจ้าตัวบาคุซันนี้บวกนะ ก็เหลือแค่2 quest นะฮะ ส่วนตรงเนี้ยผมยังไม่ได้บาคุซันเอสทุยไม่ใช่นะครับ ขออภัยนะ คือผมยังไม่ได้บาคุซัน SR เลยนะ คือสุ่มไม่ได้สักทีนะ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะฮะทำไมสุ่มไม่ได้นะ เนี่ยนะครับดูนะ ไม่มีนะ ไม่มีนะครับผม ก็ เอาเป็นว่านะครับ คลิปนี้นะ ส่วน support เนี่ยผม รอหมาเฝ้าบ้านนะฮะ หรือว่า Watch Dog Man นั่นแหละนะรอหมาเฝ้าบ้านมาแล้วค่อยยัด support เอาไว้ combo กับโบลอส UR นะครับผมเนาะ นี่นะครับเท่าที่ผมเล่นไปก็มีประมาณนั้นแหละ ส่วนใหญ่ก็เสร็จหมดแล้วนะ ทั้งธรรมดาแล้วก็นักกาเลยนะ ก็เหลือด่านใหม่นะครับ ที่เปิดแล้วนะ แต่ผมยังไม่ได้เล่นนะ ก็พลังงานตอนนี้ก็ดองไว้นะ แต่ปัจจุบันเนี่ยหลังจากที่ผมเล่นแล้วผมค่อยมาอัดเนี่ย คือผมไอ้นี่นะฮะ คือ จะเรียกว่าไงดี คือผมใช้หมดแล้วนะ พลังงาน600นะฮะ ใช้หมดแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็นะครับเอาเป็นว่า คลิปนี้ ก็มาบอกให้ฟังนะครับ นะ ผมไม่รู้ผมจะพูดอะไรแล้วนะ ส่วน ความสำเร็จตรงนี้ ตอนปัจจุบันนะครับ ตอนนี้ผมก็ กะว่าจะเล่นแบบเรื่อยๆแล้วนะ คือแบบไม่ได้แบบยัดแบบรวดเร็วอะไรขนาดนั้นนะครับ ก็เล่นเรื่อยๆแล้วนะครับผม ตรงนี้ก็ทำ quest นะ quest ส่วนใหญ่เนี่ยผมจะเน้นไปทางซอมบี้แมนนะครับ เพราะว่า ซอมบี้แมนคือมันแบบ คือจะเรียกว่าไงดี คือซอมบี้แมนมันเหมือนแบบเป็นตัว core ที่ผมใช้ core หลักนะ ไม่รู้นะครับว่าจะมี EP ต่อไปหรือเปล่านะครับ แต่ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ